สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer Sketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเลขาคณิต นะคะ คือจากภาพที่กำหนดให้ตรงนี้ นะคะ มีวงกลม 3 วงสัมผัสกันอยู่ในสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่ง แต่ละวงกำหนดรัศมีมาให้ 3 4 และก็ 6 หน่วย สิ่งที่อยากรู้ก็คือ ระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B นี้ มีความยาวเท่ากับเท่าใด ในคลิปนี้ เราจะมาดูวิธีการใช้งานโปรแกรมเพื่อหาระยะทางระหว่างจุด A กับจุด B และในตอนท้ายคลิปเราจะมาดูวิธีการหาระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B โดยใช้การคำนวณกัน วิธีการสร้างและวิธีการคำนวณจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ดูวิธีการใช้งานโปรแกรม GSP ในการหาระยะทางระหว่างจุด A กับจุด B ไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูว่าถ้าหากเราจะใช้วิธีการคำนวณ เราจะคำนวณหาระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B นั้นได้อย่างไร จากรูปเราแบ่งระยะทางออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ก็คือจาก A ถึง C แล้วก็จาก C ถึง B แต่ละวงกลมรัศมีคือ 3 4 แล้วก็ 6 หน่วย ทีนี้ถ้าเรามองดูดีๆ ในรูปรูปนี้เราจะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมเนี่ยได้อยู่ 2 รูปด้วยกัน รูปแรกก็คือรูปนี้นะคะ สามเหลี่ยมรูปแรกเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ทีนี้สามเหลี่ยมมุมฉากเราลองมาดูซิเรารู้อะไรในสามเหลี่ยมมุมฉากนี้บ้าง สิ่งแรกที่เรารู้ก็คือความยาวจากจุดนี้ไปยังจุดนี้ จุดนี้มายังจุดนี้ยาวเท่าไหร่คะ ตรงนี้ยาว 6 ตรงนี้ยาว 4 เพราะฉะนั้นที่เหลือตรงนี้ก็จะยาว 2 นะคะ 2 หน่วย ตรงนี้จะยาว 2 หน่วย เราได้ตัวนี้ยาว 2 หน่วยนะคะ จากนั้นจากจุดนี้นะคะ มายังจุดนี้ มันคืออะไรคะ มันคือรัศมี 2 วงต่อกันใช่ไหมคะ อันนี้ 4 หน่วย อันนี้ 6 หน่วย เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะยาวเท่ากับ 10 หน่วย จากทฤษฎีบทของพีทาโกรัส หากเราทราบด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก 2 ด้าน เราสามารถที่จะหาด้านที่เหลือได้ จากอะไรคะ จากสูตรก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองและบวกกัน เพราะฉะนั้นใจสามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะได้ว่าด้านนี้นะคะก็คือ 10 ยกกำลังสองจะเท่ากับด้านนี้ก็คือ 2 กำลังสองบวกกับด้านนี้ก็คือด้าน CB ยกกำลังสองนะคะ เพราะถ้าเราอยากได้ด้าน BC ด้าน BC ก็คืออะไร ด้าน BC ก็คือตัวนี้ค่ะ ด้าน BC หรือด้าน CB ก็คือ square root 10 ยกกำลังสองลบด้วย 2 ยกกำลังสอง 10 ยกกำลังสองคือ 100 2 กำลังสองก็คือ 4 เพราะฉะนั้นก็จะคือ square root 96 หรือจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ 4 square root 6 เพราะฉะนั้นเราได้ความยาวจาก จุดนี้มายังจุดนี้แล้ว นะคะ ทีนี้เรามาดูทางด้านนี้บ้าง ทางด้านนี้ถ้าเรามองมันก็มีสามเหลี่ยมอีกหนึ่งรูปค่ะ นี่รูปนี้นะคะ นี่สามเหลี่ยมรูปนี้ รูปนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้สามเหลี่ยมมุมฉากลองมาดูซิเรารู้อะไรบ้าง สิ่งแรกที่เรารู้นี่ค่ะ ด้านนี้ มันคือความยาวรัศมีของวงกลม2วงต่อกัน อันนี้ 3 อันนี้ 4 เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะยาวเท่ากับ7เห็นไหมคะ ส่วนจากจุดนี้มายังจุดนี้มันคือ 2 แล้วจากจุดนี้ไปยังจุดนี้ล่ะคะ มันคืออะไรเอ่ย มันก็คือรัศมีของวงกลมวงนี้นั่นเอง เพราะนั้นมันคืออะไรคะ มันก็คือ 3 ใช่ไหมคะ นี่มันคือ 3 เพราะนั้นด้านนี้ยาวเท่าไหร่คะ ก็คือ 3 บวกกับ 2 ก็คือ 5 นั้นเราได้ด้านนี้ยาว 7 ด้านนี้ยาว 5 จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็จะได้ว่า 7กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ 5กำลังสองบวกกับด้าน AC ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่า ความยาวจากจุด A ไปยังจุด C หรือด้าน AC ตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีความยาวเท่ากับ square root 7กำลังสองลบ 5กำลังสอง 7กำลังสอง 49 5กำลังสอง 25 ลบกันก็ได้ 24 square root 24 ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ2 square root 6 ทำให้เราได้ว่า ระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B มันก็คืออะไรคะ มันก็คือ2 square root 6 บวกกับ4 square root 6 ก็คือ6 square root 6 ซึ่งถ้าเราคำนวณ6 square root 6 ออกมาอยู่ในรูปของทศนิยม มันจะได้ค่าเท่ากับเมื่อกี้ที่เราใช้โปรแกรม GSP ในการวัดระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B พอดีเป๊ะเลย นี่ก็คือวิธีการคำนวณหาระยะทางจากจุด A ไปยังจุด B นะคะ สิ่งที่ใช้มีเรื่องเดียวเลยค่ะ ก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ หนูๆ หรือใครหลายๆ คนที่กำลังศึกษาโปรแกรม หรือศึกษาเกี่ยวกับเลขาคณิตอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องหนูเป็นเด็กดี เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสร้างสรรค์ชิ้นงานต่อๆไปด้วย นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ